สวัสดีทักทายครับ คลิปนี้ช่างน้อยจะพามาชมบ้านสวยๆของหจก.อุบลคนรักบ้าน 1980 นะครับ ไปครับพาไปชมห้องน้ำสวยๆครับบ้านก็สวยงามมากครับ นี่ครับ เบอร์โทรเบอร์เดอร์ บริหารงานโดยเสียนุ ไปครับ บ้านไป 90% แล้วนะครับเหลือแต่เก็บรั้วนะครับ เหลือแต่หัวมาสร้าง เหลือแต่หัวกับประตูนะครับ กับประตูกระจกนะครับ ตอนนี้สุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วไฟก็เรียบร้อยแล้วครับ สวยงามมากครับสี่ห้องนอนนะครับ นี่หนึ่งห้องสองห้องนี่ห้องพระนะครับนี่ห้องพระ มากันอีกชั้นนึงนะครับ สามห้องโอ้โหดูเลยครับ เปิดเข้าไปว้าว ว้าวเลยครับ สวยงามมาก มองเห็นหน้าบ้านได้เลยครับนี่คือห้องที่สี่ มาครับมาชมห้องน้ำสวยๆก็จะมืดๆหน่อยนะครับหลอดไฟยังเปิดไม่ได้ครับนี่ครับ นี่คือฝีมือของช่างน้อยนะครับ ช่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของ ทีมงานหจก.อุบลคนรักบ้านนะครับเป็นช่างประปา งานระบบสุขาภิบาลครับมาดูครับ ตอนนี้เราติดตั้งสุขภัณฑ์เสร็จแล้วนี่อ่างล้างหน้าทดสอบกันครับ โอ้โห น้ำแรงมาก โอ้กระจกก็แบบยางล้อ ดูแค่โก้ครับ โอ้โห รับรอง ด่างบานแน่โอ้โหปรับก่อนนะครับพี่น้องแรงเกิน เดี๋ยวปรับให้เขาก่อนนะครับโอเคแค่นี้ก็พอ กี่แรงเกินไปนะครับยังไม่ได้ปรับไว้ ดูครับกด ดูฝักบัวอาบน้ำนะครับไปใกล้ๆไม่ได้เดี๋ยวเปียก โอ้ แรงสุดๆ โอเค ไม่ได้ปรับเป็นแบบไว้ นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ไปครับไปดูชั้นล่างกัน สวยงาม ตามมาครับมาดูชั้นล่างครับ มาชมชั้นล่างนะครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับบ้านหลังนี้ครับ ผู้ช่วยช่างก็รับปุ๋ย ดูนึงนะครับ เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สยี่ห้อมาสเตอร์ไม่ได้โฆษณาให้นะครับแต่ใช้ดี นี่ครับเห็นบอกว่าจะเป็นแถมให้ลูกค้านะครับเสียนุสปอร์ตมากจริงๆ เคาน์เตอร์เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นฟรีนะครับน่าจะแถมนะครับ นี่ ไหลสะดวกครับอ่างสวยๆที่ห้องแม็กซ์ ไปครับไหลแรงดี ชมห้องน้ำชั้นล่างครับ งามอีหลีออลอ แรงมากๆเลยขอบอก แรงมากๆเลยขอบอก แต่มืดไปหน่อยไฟยังไม่มานะครับ โอ้โหยังไม่ได้ปรับนะ ยังไม่ได้ปรับให้ลูกค้านะ โอเคแค่นี้ก็ล้างสายแล้วครับแรงเกินไป แรงเกิน โอ้ไหลสะดวกดี โอ้โห ฝั่งนี้ นะครับ แข็งแรงดีครับ จะเห็นว่าเหลือแต่กระจกนะครับหลอดไฟเรียบร้อยสุขภัณฑ์เรียบร้อยครับสวยงามจริงครับโอ้โหพื้นกระเบื้อง อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะครับ นี่เราแขวนผ้า เห็นช่างงูเสียนูบอก ลูกค้าเลือกเองหมดเลยนะครับพวกลายกระเบื้อง ไปครับชม นี่มาดูก๊อกสนาม ดูปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ อันนี้เป็นถังดอส ถังดอสกันตะไคร่อย่างดีนะครับ แข็งแรงทนทานสีสวยงามยาวนานนะไม่ซีด นี่ปั๊มมิซูอย่างดีนะครับ ตัวระบบ มีใบพัดแต่นี่เป็นน้ำเข้าน้ำออกมีวาล์วสต็อปวาล์วนะครับ มาครับมาดูก๊อกสนามจะแรงไหมครับมาดูครับ ก๊อกสนามนอกบ้าน ช่างน้อยทำไว้ให้4จุดนะครับ4จุด หน้าบ้านซ้ายขวาหลังบ้าน2ครับ โอ้โหขอบอกว่าแรงมากครับ ตากล้องเต๋ากระจายเลยครับนะนี่โอ้ นี่ไง นี่มีห้องเก็บของด้วยครับ ชั้นล่างเก็บของได้เลยครับโอ้ ฮัลโหลฮัลโหล สวยงาม ห้องน้ำนอกบ้านเราก็ต่อมาให้ด้วย บอกเลยครับแรงมากครับ รดต้นไม้ได้สบายเลยครับดูครับ โอ้ลืมไปประกาศตรงนี้อีก ว้าวชมกันหน้าบ้านมันเป็นไฮไลท์ ติดของระบายน้ำนะครับ ดูนายช่างเราเสร็จหรือยังครับนายช่าง รั้วนะจับรั้วครับโอ้ดูครับ ดูครับ ดูครับ จับนะครับ งานกระจก รั้วสวยๆครับดูครับ ลาย สวยงาม โอ้สวยมากจริงครับดูบ้านครับสวยงามจริงครับคุ้มราคานะครับ สี่ห้องนอนหนึ่งห้องพระ สองห้อง อะไรชั้นล่าง สองห้องน้ำนะครับ สวยงามจริงครับ ราคา 1.9 ล้านนะครับ สวยงามจริงสวัสดีครับ